ประเพณีกวนข้าวทิพย์หรือคนในประเทศไทยรู้จักกันในนามมธุปายาสเป็นพิธีกรรมที่มีรากฐานจากพุทธประวัติ กล่าวกันว่าเกิดขึ้นเมื่อครั้งที่นางสุชาดาได้กวนข้าวมธุปายาสถวายแด่พระโคตมพุทธเจ้า มธุปายาสหรือกวนข้าวทิพย์นี้มีคุณค่าที่สืบทอดมาหลายมิติของสังคม และที่แห่งนี้บ้านดอนพุดสระบุรีคือหนึ่งในนั้นที่ยังคงทำรงรักษาไว้อย่างยาวนาน วัดดอนพุดนี้เป็นวัดที่มีความสำคัญในพื้นที่ และมีสถานะเป็นศูนย์กลางทางจิตใจในพิธีกรรมนี้มากกว่าหนึ่งร้อยปีที่คนได้มาร่วมกันทำพิธีกรรมนี้ในวันวิสาขบูชา
กวนข้าวทิพย์เสร็จแล้วในวันวิสาขะ รู้สึกอาตมาเนี่ยมีกำลังใจ รู้สึกมันได้ทำสิ่งดีๆเกิดขึ้น แล้วก็มีกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่วันกวนข้าวทิพย์วิสาขะทีไรรู้สึกดีใจ ถ้าเราไม่มีกิจกรรมวันนี้ ความสมัครสมานสามัคคีในชุมชนจะไม่เกิด
การกวนข้าวทิพย์ไม่ใช่แค่เรื่องของอาหารแต่เป็นพิธีกรรมที่เชื่อมโยงเรากับพุทธประวัติทำให้เราได้รำลึกถึงความสำคัญของพระพุทธเจ้าและหลักคำสอนของพระองค์ในวันสำคัญทางพุทธศาสนา ประสูติ ตรัสรู้ และปรินิพพาน การกวนข้าวทิพย์ต้องใช้วัตถุดิบที่หลากหลายและพิถีพิถัน โดยมีวัตถุดิบหลักห้ากลุ่มประเภทด้วยกันได้แก่ถั่ว ข้าว พืชเป็นหัว เมล็ดธัญพืช น้ำตาลและผลไม้ และที่บ้านดอนพุดนี้สำคัญตรงที่มีรายละเอียดแตกต่างไปจากที่อื่นได้แก่ข้าวตอกข้าวเม่า งา ถั่วป่น น้ำตาลกรวดน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทราย เนย นมข้น น้ำผึ้ง น้ำนมแมว ลูกเดือย พุทราจีน ลูกเกด แห้วสด และผลลำไย ในขั้นตอนการทำหากเป็นอดีตจะมีการเตรียมการก่อนวันทำพิธี สามถึงห้า วันเพราะวัตถุดิบเกือบทั้งหมดต้องรวบรวมกันเองแต่ในปัจจุบันสามารถจัดหาได้แบบกึ่งสำเร็จรูปแต่ก็ยังต้องมีการเตรียมการล่วงหน้าเช่นเดิมกว่าหนึ่งวัน นอกจากนี้ยังมีอุปกรณ์สำคัญ อย่างเช่นกระทะขนาดใหญ่และไม้พายที่ต้องใช้แรงคนหลายคนในการกวนที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งพิธีกรรมนี้ต้องมีสาวพรหมจารีอย่างน้อยสี่คนเป็นผู้กวนเพราะสาวพรหมจารีเป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์เพื่อความเป็นสิริมงคลและความบริสุทธิ์ของพิธี และยังต้องมีบุรุษที่เป็นองค์เทวดาราวกับถูกชุมนุมเทวดาลงมาจุติเพื่อให้ข้าวทิพย์มีความศักดิ์สิทธิ์
ก็หนึ่งก็ต้องเอา กะทินะกะทิกะทิก็ลงกระทะไปก่อนแล้วก็น้ำตาลเคี่ยวให้มันได้ก่อน พอเคี่ยวให้มันได้ก็คือพักไว้พักไว้ก่อน หลังจากนั้นเราก็มาเตรียมข้าวเม่าข้าวตอกถั่วงา ทุกอย่างที่เราวัตถุดิบที่เราเตรียมมาน่ะ จัดให้เข้าเป็นเป็นเป็นกระทะเป็นชุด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 พร้อมกัน ก็ต้องควรให้มันได้การได้โดยคำพูดในที่นี้ก็คือไม่ใช่เหลว และไม่ใช่จนไหม้ ต้องให้ความพอดี จ้ะแล้วมันจะผลงานข้าวทิพย์จะออกมาดี
การเตรียมของแต่ละอย่างต้องใช้ความใส่ใจมาก ตั้งแต่การคัดเลือกวัตถุดิบที่ดีที่สุด ไปจนถึงการเตรียมอุปกรณ์ ให้พร้อม แสดงถึงความตั้งใจและความเคารพที่เรามีต่อประเพณีที่สืบทอดต่อกันมา พิธีกรรมเริ่มต้นด้วยการเข้าพิธีสงฆ์โดยพระสงฆ์จะทำการนำสวดเพื่อให้ได้รับความขลังจากองค์เทพยดา จากนั้นสาวพรหมจารีสี่คน พร้อมทั้งตัวแทนองค์เทวดาทั้งสี่และขบวนเตรียมของสำหรับทำพิธีกรรมจะเดินตามกันเพื่อไปสู่ณจุดบริเวณการทำพิธีกวนข้าวทิพย์ พิธีกรรมจะเริ่มโดยการพระสงฆ์นำข้าวสุกจากบาตรตักลงกระทะในการกวนข้าวทิพย์เพื่อเปิดพิธีกรรม และเด็กสาวพรหมจารีจะเริ่มกวนเปิดกระทะเพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนชาวบ้านจะร่วมด้วยช่วยกันกวนข้าวทิพย์ ในการกวนข้าวทิพย์นั้นจะเริ่มต้นความเป็นสิริมงคลราวกับต้องมนต์จากเทวดา ในการกวนนั้นต้องใช้เวลานานและต้องใช้แรงคนหลายคนสลับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไป ในระหว่างที่กวนจะมีบทสวดและดนตรีบรรเลงอย่างคึกคักเพื่อสร้างบรรยากาศอันศักดิ์สิทธิ์แต่ละคนด้วยความยิ้มแย้ม และความสามัคคีสลับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปจนกระทั่งเคี่ยวได้ที่ก็จะค่อยๆทยอยเติมวัตถุดิบที่เตรียมเอาไว้เป็นลำดับด้วยวิธีการสังเกตจากผู้นำพิธี ในการกวนข้าวทิพย์นั้นจะสลับเปลี่ยนกันเติมและสลับเปลี่ยนกันกวนเมื่อข้าวทิพย์เหนียวข้นได้ที่ก็จะทำการเติมนมแมวทิ้งท้ายเพื่อเพิ่มความหอมไปก็เป็นอันเสร็จพิธี เดิมทีการกวนข้าวทิพย์ในพระราชพิธีจะต้องเป็นสาวพรหมจารีที่ไม่มีสามีหรือเป็นหญิงที่ยังไม่มีประจำเดือนอันเป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์ ด้วยเหตุนี้ในพิธีกรรมจึงได้มีการคัดเลือกเด็กหญิงหรือเด็กสาวบริสุทธิ์ที่ยังไม่มีประจำเดือนมาดำเนินพิธีกรรมในช่วงของเวลาการกวนข้าวทิพย์นั้นทุกคนจะสนุกสนานร่วมแรงร่วมใจมีหนึ่งคนที่คอยเติมวัตถุดิบมีหนึ่งคนที่คอยให้กำลังใจมีหนึ่งคนที่คอยสร้างความสนุกสนานและเมื่อรวมกันเป็นกลุ่มคนแล้วก็จะแสดงถึงความสามัคคีของคนในชุมชนอย่างเป็นเอกลักษณ์ ที่นี่การกวนข้าวทิพย์บ้านดอนพุธก็จะนำไปพักทิ้งไว้หนึ่งคืนก่อนที่จะนำมาบรรจุเพื่อแจกจ่ายและถวายพระในตอนรุ่งเช้า ประเพณีกวนข้าวทิพย์ไม่ได้เป็นเพียงพิธีกรรมทางศาสนาแต่ยังเป็นศูนย์รวมจิตใจของชุมชนเพราะรุ่งเช้ามาบรรยากาศจะเห็นความคึกคักที่คนเตรียมตัวมาร่วมงานบุญพร้อมคุณูปการพุทธบูชารอยยิ้มและการจับจัดลงกระปุกเพื่อแจกจ่ายถูกปิดลงอย่างเรียบร้อยพร้อมด้วยรอยยิ้มและความร่วมมือของคนทุกวัยที่พร้อมใจกันมาในขั้นตอนนี้วันประเพณีนี้เป็นโอกาสที่คนในครอบครัวและคนในชุมชนได้มาพบปะได้ทำกิจกรรมร่วมกันในวัดและสร้างความสัมพันธ์อันดีต่อกัน และนอกจากนี้ ยังเป็นเวทีในการสืบทอดวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่นในท้ายที่สุดเมื่อครบถ้วนทุกหม้อก็นำแจกจ่ายกันในชุมชน ที่ไม่เพียงแค่ในวัดแต่ยังคงกระจายไปให้ทั่วพื้นที่ได้ลิ้มชิมข้าวทิพย์ที่เต็มไปด้วยพุทธบูชาอย่างมีสิริมงคล
อ๋ออันนี้นี่จะไม่เบื่อหน่ายหรอกนะ เพราะว่ามันเป็นได้บุญได้บุญได้ความร่วมมือได้ความภาคภูมิใจ กับที่วัดเราเกิดมาตรงนี้ก็เจอแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประเพณีนี้วันวิสาขบูชาก็คือเป็นวันที่ พระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้ปรินิพพานก็มีวันเดียวขอให้สืบทอดประเพณีต่อไปค่ะ
หนูยังอยากให้รักษาประเพณีอยู่ค่ะ
ประเพณีนี้เป็นส่วนหนึ่งในวิถีชีวิตของเราหล่อหลอมให้คนในชุมชนได้มีความรักใคร่สามัคคีกันและช่วยส่งเสริมให้ชุมชนของเราเข้มแข็งสืบทอดมาอย่างยาวนานนับร้อยปีเพื่อให้การกวนข้าวทิพย์ยังคงอยู่สืบไปการสืบทอดสู่คนรุ่นหลังจึงเป็นสิ่งสำคัญ มีการจัดกิจกรรมเพื่อให้เยาวชนได้เรียนรู้และมีส่วนร่วมในพิธีกรรมนี้ โดยหวังว่าคนรุ่นใหม่จะเห็นถึงคุณค่าของประเพณีนี้และช่วยกันรักษาให้ไว้อยู่คู่กับชุมชนสืบไป ข้าวมธุปายาสไม่ใช่เพียงแค่เป็นอาหารแต่เป็นสัญลักษณ์ของศรัทธาความสามัคคีและความภาคภูมิใจในวัฒนธรรมของคนในพื้นที่
ของสำนักศิลปะและวัฒนธรรมค่ะเข้ามาศึกษาเกี่ยวกับพิธีกรรมความเป็นมาขั้นตอนความเชื่อความศรัทธาต่างๆในชุมชนเพื่อที่จะนำรวบรวมเอาข้อมูลเหล่านี้ค่ะเอาไปทำให้เป็นลายลักษณ์อักษรทั้งในเรื่องของหนังสือแล้วก็รายการสารคดีค่ะโดยมีวัตถุประสงค์หลักก็คือจะเผยแพร่ภูมิปัญญาแล้วก็ความเชื่อความศรัทธาในพิธีกรรมเหล่านี้ ส่งต่อไป ให้เป็นที่ประจักษ์กับสาธารณชนค่ะ
เป้าหมายของเราอยากจะเห็นเรื่องความร่วมมือร่วมไม้ของประชาชนชุมชนสังคม ตั้งแต่เด็กวัยเล็กๆที่มาเป็นสาวบริสุทธิ์อะนะนะแล้วก็มีส่วนร่วมของผู้ผู้เฒ่าผู้แก่ก็มาร่วมกันสืบสานถ่ายทอดกันต่อไปให้เยาวชนเล็กๆอย่างนี้ได้ซึมซับสิ่งที่เป็นวัฒนธรรมประเพณีของชุมชนท้องถิ่นแล้วต้องชื่นชมวัดดอนพุธนี้ ได้สืบทอดประเพณีนี้มายาวนาน
การกวนข้าวทิพย์อาจมีหลายพื้นที่ได้ร่วมกันทำแต่ความอัศจรรย์ของวัดดอนพุธจังหวัดสระบุรีนี้น่าทึ่งในความยาวนานนับร้อยปีหากร้อยเรื่องจากชาวชุมชนไทยพวนดอนพุธขั้นตอนและกลวิธีทำอาหาร และการเตรียมการเหนือสิ่งอื่นใดคือพิธีกรรมศรัทธาที่ทำให้ยังทรงคุณค่าในการทำรงรักษาต่อไปในอีกเท่านานและนี่คือพิธีกรรมการกวนข้าวทิพย์มธุปายาตของวัดดอนพุธอำเภอดอนพุธจังหวัดสระบุรี
ประเพณีกวนข้าวทิพย์นั้นไม่ใช่เป็นแค่อาหารแค่อิ่มท้องแต่มันเป็นสิ่งที่เป็นมงคลกับตัวเอง เพราะฉะนั้นก็เลยให้สำนักศิลปะเนี่ยลองลองไปศึกษาที่ว่าก็มีวิธีการกวนข้าวทิพย์เป็นอย่างไรความเป็นมาเป็นไปอย่างไรและพิธีการกวนเป็นอย่างไรบ้างเพื่อให้ถูกโบราณประเพณี วันเข้าพรรษา เราก็จะศึกษาทั้งหมดกระบวนการต่างๆนี้แล้วก็นำเอาความรู้ที่เราไปรวบรวมมาจากจังหวัดสระบุรีเนี่ยเอามาถ่ายทอดให้กับชุมชนต่างๆในจังหวัดพิษณุโลกทีนี้ชุมชนแสงดาวเนี่ยก็เป็นชุมชนแรก ที่เรา มาเริ่มเริ่มถ่ายทอด
เราก็เลยพยายามสร้างขึ้นมาแล้วก็ สืบสานฟื้นฟูขึ้นมา จากนั้นค่ะพอวันนี้เราได้มาเห็นความร่วมไม้ร่วมมือของคนในชุมชนก็เลยทำให้เรา เราคิดว่าเราจะทำสืบต่อไปเรื่อยๆค่ะโดยที่ในมิติของมหาวิทยาลัยเองพอเรามาสร้างตรงนี้เสร็จแล้วในปีถัดไปเราก็จะค่อยๆถอยหลังออกเพื่อให้เกิดความยั่งยืนในอนาคตค่ะนับว่าชุมชนแสงดาวค่ะจึงเป็นชุมชนต้นแบบในส่วนของการดำรงไว้ซึ่งเทศกาลพิธีกวนข้าวทิพย์
ปาทาเกนานิกาตวะ
ก็รู้สึก ยินดีมาก ๆ เลยค่ะ แล้วก็ขอบคุณนะคะทางมหาวิทยาลัยราชภัฏค่ะที่ เข้ามาฟื้นฟูวัฒนธรรมที่มันเคยมีมา แต่ว่าเราไม่ได้ดำเนินการ แล้วก็พอได้พูดคุยกับทางราชภัฏแล้วอะค่ะ ก็ทางชุมชนก็เห็นดีด้วยค่ะแล้วก็ เข้ามาคุยกับทางวัดเข้ามาคุยกับทางโรงเรียน แล้วก็คนในชุมชนแล้วก็แบบทุกคนก็ อยากให้มันเกิดการกิจกรรมการกวนข้าวทิพย์ครั้งนี้
ก็ดีครับมันส่งเสริมให้ ไอ้การกวนข้าวทิพย์ ทุกทีเราจะกวนเฉพาะงานในจุลกฐิน แต่นี้เรามาสืบสานต่อจากงานจุลกฐินมาเป็นงานให้งานในวันอาสาฬหบูชา ก็ชาวบ้านเขาตอนนี้เขาก็ สนใจ ก็เรามีสภาไอ้กองการศึกษานะครับสภาวัฒนธรรมของเราก็น่าจะส่งเสริมต่อไป
วันนี้ค่ะเเราได้ร่วมกันทำกิจกรรมการถ่ายทอดองค์ความรู้กวนข้าวทิพย์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามค่ะโดยสำนักศิลปะและวัฒนธรรมศรัทธาสืบสานสร้างสรรค์ทำให้เรามองเห็นภาพของการสืบสานประเพณีวัฒนธรรมของไทยที่เราทำในวันบุญใหญ่เนี่ยค่ะเราก็จะนำเป็น ต่อยอดไปเป็นสินค้าของฝากให้สำหรับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาในพื้นที่ค่ะ
แสดงว่าชุมชนให้ความ เคารพนับถือแล้วก็ยังที่จะรักษาวัฒนธรรมประเพณีการทำบุญวันอาสาฬหะวันเข้าพรรษาต่างๆก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เห็นคุณค่ามรดกทางวัฒนธรรมของประเทศไทยขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ
ข้าวทิพย์มีความเชื่อว่ามีคุณค่าทางจิตวิญญาณเปรียบเสมือนโอสถ หากรับประทานเข้าไปจะรู้สึกราวกับเป็นโอสถบำรุงร่างกาย และหากนำไปฝังลงในแผ่นดินเรือกไร่นาสวน จะทำให้พืชผลทางการเกษตรงอกงามและได้ผลผลิตดี